บทที่ ยี่สิบเก้า แท็กซี่มาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ขององศา ถ้านับตระกูลเก่าแก่ที่เป็นคนท้องถิ่น ครอบครัวขององศาเป็นที่รู้จักมาตั้งแต่รุ่นปู่ของเขา แท็กซี่ทุกคันที่เป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิดรู้จักบ้านของเขาดี ไอราบอกให้แท็กซี่บีบแตร รอไม่นานรปภ.ก็วิ่งออกมาดู มาหาใครครับ รปภ.ถามคนขับ ไอราดากดกระจกลงแล้วเป็นคนตอบคำถามเอง มาหาคุณสุพัชรีค่ะ เธอเอ่ยชื่อแม่ของเขาออกไป คุณสุไม่อยู่ครับ ออกไปโรงแรม วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาไหม อาจจะนอนที่นั่นครับ เห็นว่าวันนี้คุณอิงลูกชายคุณสุที่เป็นนักร้องจะพาเพื่อนมาครับ รปภ.หนุ่มตอบด้วยรอยยิ้ม เขาก็เป็นแฟนคลับของ The Fire เพิ่งมาทำงานที่นี่ไม่นาน ถ้าได้มีโอกาสเจอองศา The Fire สักครั้งคงจะดีไม่น้อย ไอราดาไม่รู้จักรปภ.คนนี้ เพราะตลอดระยะเวลาแปดปีที่ไปอยู่กรุงเทพ เธอมาบ้านองศาแค่ครั้งเดียว ส่วนใหญ่จะไปหาพ่อกับแม่ของเขาที่โรงแรม หรือไม่องศาก็ไปที่บ้านของเธอ แล้วคนอื่นล่ะคะ มีใครอยู่ไหม ไอราดาแกล้งถามออกไปกว้างๆ คุณอัมพลกับคุณบิวก็ออกไปด้วยกันครับ รปภ.ให้ข้อมูลเพิ่มเติม คุณบิว ไอราดาแกล้งถาม หลานสาวคุณสุครับ รปภ.ตอบด้วยภาษากลางปนทองแดงนิดๆ อ๋อ ที่ท้องใช่ไหม เห็นคุณสุเคยเล่าให้ฟัง พักที่นี่เหมือนกันเหรอคะ นึกว่าอยู่โรงแรม ไอรายังคงล้วงความลับต่อไป คุณบิวพักที่นี่ครับ ตอนเช้าออกไปทำงานพร้อมกับคุณสุ ตอนเย็นก็กลับพร้อมกันครับ นึกว่าคุณบิวอยู่กับแฟนเสียอีก ไอราดาแกล้งทำเป็นสงสัย ไม่นะครับ ผมก็ไม่ทราบครับ ผมไม่รู้จักแฟนคุณบิว พอดีเพิ่งมาทำงานได้สามเดือน แจมที่เห็นมีแท็กซี่มาจอดหน้าบ้านอยู่นาน แล้วเดินออกมาดู พอเห็นว่าเป็นใครก็ตกใจ คุณไอซ์ ไอราดาเห็นแม่บ้านเก่าแก่ของครอบครัว ก็ยกมือไหว้ สวัสดีค่ะป้าแจม แจมหน้าซีดเมื่อเห็นว่าเป็นไอราดา เธอกลัวว่าความลับจะแตก แม้จะไม่มีใครบอกออกมาตรงๆ แต่เธอก็พอจะรู้ว่าคุณบิวอุ้มท้องลูกของใครอยู่ คุณไอซ์มาถึงที่นี่ ความลับจะแตกไหม รปภ.คนเดิมที่ทำงานมาเกือบปีถูกให้ออกเพราะพูดมากเรื่องคุณบิว คุณสุเก็บความลับอย่างดี ห้ามให้ใครเปิดเผยเรื่องนี้เด็ดขาด อยู่ดีๆคุณไอซ์มาโผล่ที่นี่ เธอต้องทำยังไง นายก็ไม่อยู่สักคน เออ คุณไอซ์เข้ามาก่อนไหมคะ แจ่มผู้ไม่รู้จะทำยังไงดี รู้สึกเหมือนหัวใจจะวาย ไม่ดีกว่าค่ะ เห็นบอกว่าคุณแม่ไม่อยู่ ไปดูคอนเสิร์ตอิงหรือเปล่าคะ พรุ่งนี้ไอซ์มาใหม่ดีกว่า ไอดาพยายามทำตัวเป็นปกติ แม้ในใจจะร้อนรุ่มไปหมดกับความจริงที่ได้รู้ ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่นี่กับพ่อแม่ขององศา และทำงานใกล้ชิดกับแม่ของเขา เธอคิดในแง่ดีแบบไหนได้บ้าง ที่จะทำให้ใจเย็นลงได้ ไม่ ไม่มีเลย นอกจากองศาหักหลังของเธอ สี่เดือนที่แล้วเขามาที่ภูเก็ต ก่อนหน้านั้นเขาบอกกับเธอว่าผู้หญิงคนนั้นจะลาออกจากตำแหน่ง พี อาร์ ที่แท้องศาก็ให้ลาออกและพามาอยู่ที่นี่ เพราะอะไร เพราะผู้หญิงคนนั้นท้องกับองศาใช่ไหม องศาปกปิดความจริงไม่ให้เธอรู้ เหมือนเธอเป็นคนโง่ นี่ถ้าพ่อแม่เธอไม่สงสัยที่จะหาความจริง องศาจะบอกเรื่องนี้กับเธอเมื่อไหร่ ไอรดายกมือไหว้ป้าแจ่มก่อนจะบอกให้แท็กซี่พาไปส่งที่โรงแรมอัครา เธอต้องหาความจริงให้ได้ ไอรดามายืนหน้าโรงแรมอัครา เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น แม่โทรมา ไอรดากดรับสาย ค่ะแม่ น้ำเสียงของเธออ่อนระโหย เธอไม่แน่ใจว่าจะสามารถเผชิญกับความจริงที่รออยู่ได้ไหม แต่เธอไม่อยากจะโง่ไปนานกว่านี้ แค่นี้เธอก็โง่มานานมากแล้ว น้ำตาไอรดาไหลพรากเจ็บที่ใจจนต้องยกมือขึ้นมากุมหน้าอกเอาไว้ ไออยู่ไหนลูก น้ำเสียงของแม่ร้อนรน ไอรดายิ่งน้ำตาไหล เตือนตัวเองว่าไม่ว่าเรื่องราวจะเลวร้ายแค่ไหน แต่เธอยังมีพ่อกับแม่อยู่ จะทำอะไรให้คิดถึงพ่อกับแม่ให้มาก โรงแรมอัคราค่ะแม่ ไอรดาบอกกับตัวเองให้ทำใจให้สงบ ขณะที่ก้าวขาเข้าไปในโรงแรม พนักงานเปิดประตูให้กับเธอ โถงกว้างขนาดใหญ่ที่หน้าฟอนต์สว่างไสว มีแขกนั่งอยู่ที่ coffee shop ด้านหน้าเล็กน้อย มีป้ายประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นของโรงแรมติดไว้ในจุดที่มองเห็นได้ชัด หลายอย่างในโรงแรมถูกปรับเปลี่ยนให้ดูดีขึ้น ไอ้รอแม่ก่อนนะ อย่าเพิ่งทำอะไร แม่กับพ่อจะไปหา เสียงร้อนรนของอมรรัตน์ดังมาตามสายก่อนจะวางสายไป ไอรดาเดินตรงไปที่หน้าฟอนต์แจ้งความประสงค์ สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง พนักงานหน้าฟอนต์แต่งกายสุภาพในชุดยูนิฟอร์มของโรงแรมส่งยิ้มให้กับเธอ ไอรดาสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะกล่าวออกไปว่า ฉันมาหาคุณบิวค่ะ ไม่ทราบว่าอยู่ที่นี่ไหมคะ พนักงานยิ้มอย่างมีไมตรี คุณบิวเหรอคะ ไม่ทราบว่าจะให้แจ้งว่าใครต้องการพบคะ ไอรดาเอ่ยออกไปด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไอรดาค่ะ สุพัชรีกับอัมพลที่จองโต๊ะนั่งด้านหน้าผับดัง เพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตลูกชายสักครั้งในชีวิต นั่งรอกับกลุ่มเพื่อนของเธอและของสามีอยู่ที่หน้าเวที เป็นภาพที่วัยรุ่นหลายคนในผับมองอย่างสงสัย ว่าเหล่าลุงลุงป้าป้าเหล่านี้มาทำอะไร แต่ก็มีคนพอจะรู้ว่าลุงลุงป้าป้าเหล่านี้ เป็นกลุ่มพ่อแม่ของนักร้องนำที่เป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิด ก่อนคอนเสิร์ตเริ่ม สุพัชรีกับอัมพลแวะไปให้กำลังใจลูกชายที่หลังเวที อีกครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเริ่มการแสดงแล้ว วิลาวันอยากจะมาด้วย แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้มา เพราะท้องโตมากเลยให้รอที่โรงแรม นัดเจอกันที่นั่น เพราะหลังจากจบการแสดงนักร้องและทีมงาน จะพักที่อัคราภูเก็ต จริงๆทางสุพัชรีอยากให้วิลาวันรอที่บ้านด้วยซ้ำ เพราะองศาเกรงว่าทีม พี อาร์ ที่ดูแลพวกเขา จะเห็นวิลาวันและความจะแตก ว่าเธอท้องโตและลาออกมาอยู่ภูเก็ตกับพ่อกับแม่ของเขา เดี๋ยวมีคนสงสัย แต่วิลาวันบอกว่าจะรอเงียบๆในห้องทำงาน ถ้าง่วงจะขึ้นไปพักข้างบนเอง สุพัชรีถึงอนุญาต คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหายุ่งยากอะไร เพราะที่ผ่านมาวิลาวันก็อยู่ในที่ของตัวเองมาตลอด ขณะที่รอคอนเสิร์ตเริ่ม เสียงโทรศัพท์ของสุพัชรีก็ดังขึ้น แจ่มแม่บ้านโทรมา โทรมาทำไม สุพัชรีกดรับสายอย่างแปลกใจ ในผับเสียงค่อนข้างดังเลยไม่ค่อยได้ยินเสียง เธอเลยขอตัวออกมารับสายด้านนอก ว่าไงแจ่มมีอะไร สุพัชรีทักทายไปตามสาย คุณสุคะ คุณไอซ์มาที่นี่ค่ะ น้ำเสียงของแจ่มมีแววร้อนรน ฮะ ไอซ์ไปที่บ้านเหรอ สุพัชรีตกใจกับคำบอกเล่าของแม่บ้าน ใช่ค่ะ คุณสุมีรถแท็กซี่มาจอดที่หน้าบ้านอยู่นาน แจ่มเลยเดินออกไปดูก็เห็นว่าเป็นคุณไอซ์กำลังยืนคุยกับรปภ.อยู่ แจ่มถามรปภ.ว่าคุยอะไรกับคุณไอซ์บ้าง รปภ.บอกว่าคุณไอซ์มาถามถึงคุณสุ พอบอกว่าคุณสุไม่อยู่ก็ถามถึงคุณบิวค่ะ สุพัชรีหน้าเสียเมื่อแม่บ้านบอกแบบนั้น ไอซ์กลับไปหรือยัง สุพัชรีละล่ำละลักถามไปตามสาย ไปแล้วค่ะ เพิ่งไปเมื่อสิบนาทีที่แล้ว พอแจ่มสอบถามกับรปภ.ได้เรื่องก็รีบโทรมารายงานคุณสุนี่แหละค่ะ สุพัชรีวางสายแม่บ้านแล้วรีบเข้าไปหาสามีที่ด้านใน มีไรสุ อัมพลที่เห็นภรรยาออกไปรับสายแล้วเดินกลับมาสีหน้าร้อนใจก็ถามอย่างเป็นห่วง สุพัชรีเดินเข้าไปกระซิบข้างหูสามี หนูไอไปที่บ้านค่ะคุณ ถามหาหนูบิวแล้วก็ออกไป แจ่มเห็นท่าไม่ดีเลยโทรมาบอก คุณสุไม่สบายใจเลย กลัวความแตก เรากลับโรงแรมกันก่อนดีไหมคะ อัมพลมองไปที่บนเวทีเห็นทีมงานขึ้นมาจัดเวที อยากจะดูลูกชายสักครั้ง แต่นาทีนี้คงต้องไปก่อน ต้องบอกอิงไหม อัมพลปรึกษาภรรยา ไม่ดีกว่าค่ะคุณ เดี๋ยวลูกกังวล เราไปก่อนดีกว่า เผื่อมีอะไร อัมพลเอ่ยขอตัวกับเพื่อนๆ บอกมีธุระด่วนที่โรงแรม รู้สึกผิดอยู่เหมือนกัน เพราะเป็นฝ่ายชวนเพื่อนๆมา แต่ด้วยความจำเป็นก็ต้องบอกออกไปก่อน วีลาวันที่นั่งอยู่ในห้องทำงานของโรงแรม รู้สึกว่าวันนี้เธอท้องปั้นอยู่เป็นระยะ เป็นแบบนี้มาชั่วโมงแล้ว ปกติจะเป็นช่วงแค่เวลาสั้นๆ ไม่นานก็หาย หมอเคยบอกว่าเป็นได้บ้างในคนท้องแก่ ถ้าไม่หนักมากไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะยังไม่ถึงกำหนดคลอด แต่วันนี้ท้องเธอแข็งมาก แข็งแล้วคลายแล้วคลายอยู่ร่วมชั่วโมง และเธอยังมีอาการปวดหลังร่วมด้วย เจ็บจนต้องหายใจเข้าลึกๆ เธอนั่งเอนตัวลงกับเก้าอี้ทำงาน รู้สึกว่าผิดปกติกว่าทุกครั้ง ใจไม่ดีเลย ขณะกำลังนั่งกำหนดลมหายใจเข้าออกลึก หายใจออกยาว ตามที่หมอเคยแนะนำ เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะทำงานก็ดังขึ้น เธอเอื้อมมือไปรับสาย ค่ะ เธอยกมือมาลูบท้องแล้วบอกลูกว่าให้ใจเย็นๆ อย่าถีบแม่แรงนัก เจ็บท้องไปหมด ท้องแข็งเป็นคลื่น คุณบิวคะ มีคนมาขอพบค่ะ วีลาวันขมวดคิ้ว ใครกันที่มาขอพบเธอ ใครคะ คุณไอรดาค่ะ ไอรดาใครกัน วีลาวันมองไปที่หน้าจอกล้องวงจรปิด ที่ส่งภาพทุกมุมในโรงแรมมาที่ห้องนี้ เมื่อเห็นว่าเป็นใครก็ยกยิ้มมุมปาก วันที่รอคอยมาถึงแล้วสินะ จังหวะดีอะไรแบบนี้ รบกวนพาเขามาพบบิวที่ห้องทำงานได้เลยค่ะ วิลาวันยิ้มออกมาก่อนจะนิ้วหน้าเพราะความเจ็บ ลูกจ๋าอย่าเพิ่งดื้อตอนนี้นะจ๊ะ อีกไม่นานเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกแล้ว อดทนอีกนิดเดียวนะคะลูก เธอลูบเบาๆที่ท้องนับเวลาถอยหลังที่ใครบางคนจะรู้ความจริง เธอคิดถึงวันนี้มาตลอด ฟ้าช่างเป็นใจอะไรแบบนี้ รอไม่นานเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น วีลาวันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อผ่อนคลายความเจ็บปวด เชิญค่ะ วิลาวันเอ่ยปากอนุญาต คุณบิวคะพาแขกมาพบค่ะ พนักงานบอกกับเธอก่อนที่ร่างบางในชุดทำงานทันสมัย ตัดเย็บอย่างประณีตจะก้าวเข้ามา ไอรดาที่พยายามบอกตัวเองให้ใจเย็นๆ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องทำงานของผู้บริหาร ที่เธอเคยเข้ามานั่งทำการบ้านกับองศาเมื่อครั้งยังเรียนมัธยม ก็มองไปยังมุมหนึ่งของห้อง เมื่อสายตาปะทะกับคนที่พนักงานพาเธอมาพบ ใจที่สั่นมาตลอดทาง ภาวนากับตัวเองว่าขอให้เป็นความเข้าใจผิด ผู้หญิงที่ชื่อคุณบิวคือคนละคนกับบิวตี้อดีต พี อาร์ ที่ดูแลองศา แต่คำภาวนาของเธอก็ไม่เป็นผล คุณบิวกับบิวตี้ที่เคยทำงานกับองศา คือคนคนเดียวกัน และผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเธอ กางกายนูนเด่นท้องโตแบบคนใกล้คลอด ขอบคุณค่ะออกไปได้เลย วิลาวันเอ่ยกับพนักงาน ไอรดามองสบตาผู้หญิงท้องแก่ที่ลุกขึ้นจากเก้าอี้ มือของเธอลูบท้องขึ้นลงเบาๆหลายครั้ง ไม่ได้มีท่าทีตกใจเลยสักนิดที่เจอเธอที่นี่ มีแต่เธอเองที่มือสั่นใจสั่นไปหมด และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกไปดี ต้องยอมรับว่าเธอกลัว กลัวว่าความจริงจะตีแสกหน้าในเวลานี้ สวัสดีค่ะพี่ไอซ์ ไม่คิดว่าพี่จะมาถึงที่นี่ในเวลานี้ ช้ากว่าที่คิดนะคะ วิลาวันมองผู้หญิงสวยรูปร่างดีแต่งตัวดี แต่แววตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นและกำมือแน่นอย่างประเมินในท่าที เธอยกมือลูบท้องเบาๆ นึกบอกกับลูกในท้องในใจว่า เราต้องช่วยกันนะคะลูก เอาพ่อของเราคืนมา หนูจะได้อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกเหมือนเด็กคนอื่น เธอก็แค่อยากให้มีพ่อให้กับลูก เธอไม่ได้ทำอะไรผิด ลูกของเธอควรจะมีครบทั้งแม่และพ่อ นั่งก่อนสิคะ วิลาวันมองไปยังเก้าอี้ด้านหน้าโต๊ะของเธอ ตอนนี้คนทั้งคู่ยืนประจันหน้ากัน มีเพียงโต๊ะทำงานกลางกั้น ไอรดามองภาพผู้หญิงตรงหน้าแล้วถามตัวเองว่า เธอควรจะพูดอะไรออกไปดี นี่เธอมาทำอะไรที่นี่ แต่ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเธอคงจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าเธอ หรือไม่ฝ่ายนั้นก็เตรียมตัวมาแล้วอย่างดี ดูจากคำทักทายเธอสิ เหมือนคนที่เฝ้ารอวันนี้มาตลอด ไอรดามองที่ท้องของผู้หญิงคนหน้า วิลาวันมองตามสายตาของไอรดาแล้วยิ้มออกมา บิวท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะพี่ไอซ์ พี่ไอซ์คงสงสัยใช่ไหมคะว่าใครเป็นพ่อของลูกในท้องบิว เธอเงยหน้าขึ้นมาสบสายตาที่ไหวละลิก และริมฝีปากได้รูปกล่าวถ้อยคำแรกออกมาจากปาก เสียงของเธอแผ่วเบาแต่วิลาวันได้ยิน ใคร วิลาวันยิ้มเธอทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ พอท้องเริ่มแข็งขึ้นมาอีกระลอก เจ็บจนต้องเบ้หน้าและหายใจเข้าลึกๆ เมื่ออาการเจ็บหน่วงค่อยคลายลง เธอก็ตอบคำถามกับผู้มาเยือน เด็กคนนี้มีพ่อชื่อองศาค่ะ ชื่อจริงของลูกบิวยังไม่มี เพราะคุณปู่คุณย่าบอกว่า ต้องเอาวันเดือนปีเกิดไปให้พระอาจารย์ที่วัดตั้งให้ ส่วนชื่อเล่นพ่อของแกเรียกว่าตาหนู ลูกของบิวเป็นผู้ชายค่ะ วิลาวันยิ้มเย็นมองสบตากับคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าอย่างสะใจ ยิ่งเห็นอาการตกใจแววตาเสียใจและน้ำตาที่ไหลออกมา เธอก็ยิ่งสะใจ เธอทนอยู่ในความลับมานานมาก วันนี้ความจริงควรจะเปิดเผยเสียที ไม่จริง เธอโกหก ไอรดาน้ำตาไหลพราก เปล่งเสียงออกมาอย่างยากลำบาก เด็กในท้องจะมีพ่อชื่อองศาได้ยังไง องศาไม่เคยนอกใจเธอ เขารักเธอ เขาจะโกหกเธอได้ยังไง วีลาวันมองไอรดาอย่างสมเพชแต่น้ำเสียงที่เปล่งออกมากับขัดกับแววตา บิวเข้าใจนะคะว่าพี่ไออาจจะรับไม่ได้เพราะความจริงมันอาจจะโหดร้าย แต่เอาเถอะค่ะ เดี๋ยวอีกสักสองชั่วโมงพี่อิงคงจะกลับมา วันนี้เขาจะมาหาลูกหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานมาก ที่ผ่านมาเราได้แค่คุยกันผ่านข้อความแล้วก็โทรหากันบ้าง เพราะพี่อิงเกรงว่าพี่ไอจะรู้ เขากลัวพี่ไอจะเสียใจค่ะ วีลาวันยังคงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ถ้อยคำเหมือนจะเห็นใจ แต่ก็แฝงอะไรมากมายในนั้น หลายเดือนที่ผ่านมาเธอซ้อมพูดเรื่องนี้มาแล้วหลายรอบ ไม่คิดว่าในที่สุดก็ได้พูดมันในวันที่ดีขนาดนี้